ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับพี่ต่ายอีกแล้วนะครับ ที่ Isuzu King ยนต์สาขาบุรีรัมย์นอกเมือง หาง่ายครับ จะอยู่ใกล้ห้างโรบินสันนั่นเอง แล้วก็โชว์รูมของ Isuzu King ยนต์นะ จะอยู่ติดถนนใหญ่ด้วย โดยถนนหลักที่พี่ต่ายอยู่จะเป็นถนนเส้นบุรีรัมย์นางรอง วันนี้นะครับ วันที่เราพบกันก็จะตรงกับวันจันทร์ที่ เจ็ด พฤศจิกายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั่นเอง อากาศก็ถือว่าไม่ค่อยเย็นเท่าไหร่นะครับ บุรีรัมย์ประมาณสัก สิบแปด สิบเก้า องศา เอ้ย ประมาณสัก สิบเก้า ยี่สิบ องศานะ ปวดกระดูกกระเดี่ยว <laughs> ยกเครื่องสูบน้ำมาบ้างก็สนุกมัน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 นะ <laughs> ได้ปลาอะไรบ้างไม่รู้ตอนเย็นก็เอามาปิ้งเออมันก็ก็ได้ได้อยู่ได้อยู่สนุกนะครับ ก็เดี๋ยววันพรุ่งนี้พี่ต่ายจะไม่อยู่นะครับ วันพุธกับวันพฤหัสพี่ต่ายจะมีปล่อยรถ เอฟ ซี หนึ่งท่านก็คือวันที่เก้าของพี่สุทัศน์คนหลักนะลูกค้าอยู่กรุงเทพแต่ว่าวันที่เก้าที่ลูกค้าลงมาพี่ต่ายต้องไปกรุงเทพส่วนทางกัน แต่ว่าจะมีทีมงาน คอยส่งมอบให้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวพี่สุทัศน์เป็นรุ่นไหนเดี๋ยวไปรีวิวไว้ก่อนเผื่อพรุ่งนี้ฉุกละหุกนะครับต้องรีบไป นี่หลายๆท่านเห็นสัญลักษณ์ก็ดูรู้เลยแหละว่ามันเป็นรุ่นไหนสีไหนนะครับ ก็คันนี้แหละที่พี่ต่ายจะรีวิวให้ในวันนี้นะ คันนี้นะครับต้องบอกว่าเฮ้ยไม่มีสีนี้ในรุ่นนี้แล้วนะ คือสีส้มเนี่ยไม่ผลิตอีกต่อไปนะครับ ก็คือไม่มีแล้วของคุณพี่สุทัศน์นี่ก็เรียกได้ว่าโชคดีมากๆ เป็นคันสุดท้ายของปี สองพันยี่สิบสอง แล้วจองตั้งแต่ราคา แปดแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะ ปัจจุบันนะครับ รุ่นนี้ทุกอย่างยังเหมือนเดิม แต่ว่าราคาถูกปรับขึ้นไปเป็น แปดแสนแปดหมื่นสองพัน บาท เอาเอาเป็นราคาปัจจุบันละกันจะได้ไม่งงนะครับ แปดแสนแปดหมื่นสองพัน บาท คันนี้นะครับก็คือเจ้าตัว V-Cross สามจุดศูนย์ เกรด Z โดย สีที่เราเห็นนะครับก็จะเป็นเจ้าตัวสีส้มนั่นเองไม่มีอีกแล้วนะบอกให้ย้ำอีกหนึ่งรอบเดี๋ยวจะมาถามหาคันนี้เป็นคันสุดท้ายแล้วก็ลูกค้าไม่ยอมปล่อยด้วยนะครับรุ่นนี้นะด้วยความที่เป็นเกรด Z นะครับขับเคลื่อนสี่ล้อเนี่ยจะได้ในส่วนของตัวไฟหน้าแบบ Isuzu Vision by แอล อี ดี ได้ไฟสูงไฟต่ำหลอดเดียวกันนะครับมีไฟ Daylight มาให้ที่อยู่ด้านข้างนะครับแล้วก็รุ่นนี้จะมีเจ้าตัวไฟตัดหมอกมาให้เวลาที่เราต้องลุยป่าฝ่าเขานะครับหมอกลงจัดอย่างเงี้ยเราสามารถเปิดเปิดเพื่อช่วยเพิ่มทัศนวิสัยในการขับขี่ที่ดีขึ้นได้ กระจังหน้านะครับถึงจะเป็นเจ้าตัว สี่คูณสี่ สายลุยก็เถอะแต่ว่าด้วยความที่เป็นเกรด Z นะครับมันยังคงความหรูหราด้วยกระจังหน้าที่เป็นโครเมียมนะครับแล้วก็โลโก้ของ Isuzu โครเมียมนั่นเองโดยด้านบนนะครับมีการตัดสีเทาก็เรียกได้ว่าดุนิดๆในส่วนของระบบความปลอดภัยนะครับเกรด Z เนี่ยพลาดไม่ได้อยู่แล้วนะครับเบรก เอ บี เอส นะครับออกตัวในทางลื่นออกตัวในทางลาดชันอย่างออกตัวในทางลาดชันเนี่ยสำคัญมากๆเวลาที่ เราต้องขึ้นป่าขึ้นเขาใช่ไหมครับซึ่งเส้นทางมันลาดชันเนี่ยเจ้าตัว V-Cross คันนี้นะครับมันมีระบบช่วยออกตัวในทางลื่นมันทำให้เราไม่ต้องพะว้าพะวงเพียงแค่เรานะครับปล่อยเท้าออกจากเบรกแล้วก็มันจะเบรกให้อีกสองวิเราก็มาแตะคันเร่งเพื่อออกตัว ที่ป่าที่เขาได้แบบสบายๆเลยทีเดียวนะครับระบบช่วยควบคุมการทรงตัวออกตัวในทางลื่นทางลาดชันมีมาแล้วนะแล้วก็ตัวนี้เรามาดูเจ้าตัวล้อมันนะครับด้วยความที่มันเป็นตัวขับเคลื่อนสี่ล้อเนี่ยเป็นเกรด Z ก็เถอะโดยปกติเจ้าตัวเกรด Z ขับสองใช่ไหมครับก็จะใช้ Max ขนาด สิบเจ็ด นิ้วแต่ว่าตัวนี้ไม่เลย no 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 นะครับเขาใช้นะครับ Max ขนาดเดียวกับตัว Z ที่เป็น สี่ ประตูนะครับก็คือ Max Line Sport ขนาด สิบแปด นิ้วนั่นเองน็อตล้อ หก ตัวนะครับก็ไม่ต้องกลัวว่าลุยป่าลุยเขานะครับล้อจะหลุดเพราะว่าน็อตมันเยอะมากๆ หก ตัวเลยทีเดียวส่วนเบอร์ยางที่ให้มาเนี่ยก็จะเป็นเจ้าตัวยาง Bridgestone นะครับเบอร์ยางของมันเนี่ยเป็น สองหกห้า หกสิบ สิบแปด นั่นเองถือว่าสุดยอดมากๆเลยทีเดียวแล้วก็ตัวลายยางของมันนะครับมันยังเป็นเจ้าตัวลายยาง เอช ที อยู่คือลายตัวเนี้ย มันลุยก็ดีแหละวิ่งทางเรียบก็ดีแหละมันได้ทั้งสองหน้านะครับส่วนมากเขาจะเน้นทางเรียบกันส่วนใครสายลุยจริงๆก็ไปเปลี่ยนเป็นเจ้าตัว เอ ที ซะนะตัวนี้นะครับระบบการสะเทือนของเขามาพร้อมกับอิสระปีกนกสองชั้นพร้อมเจ้าคอยสปริงเสริมด้วยเจ้าโชคอัพแกนั่นเองมันได้ข้างสี two-tone หล่อๆแบบนี้ก็มีมาให้จากโรงงานนะเราไม่ต้องซื้อเพิ่มเดี๋ยววันที่ส่งมอบลูกค้านะครับเดี๋ยวจะมีการล้างอีกทีหนึ่งแบบเอี่ยมๆเลยตัวนี้นะได้กระจกมองข้างที่เป็นสี two-tone นะครับบนเป็นสีเดียวกับตัวรถด้านล่างจะเป็นสีดำไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี มีมาให้สัญลักษณ์ของ V-Cross นะครับบ่งบอกเลยว่าเฮ้ยฉันแตกต่างจากรุ่นอื่นชัดเจนเพราะว่าฉันเป็นตัวขับเคลื่อนสี่ล้อนั่นเองใบปัดน้ำฝนนะครับตัวนี้เป็นแบบ built-in ปัดได้เงียบแล้วก็สะอาดมากๆติดฟิล์มเรียบร้อยนะครับคันนี้จะเป็นด้านหน้า หกสิบ ด้านข้าง เจ็ดสิบ นั่นเองเสาอากาศออกแบบเหมือนกับตัวท็อปเลยตัว M ใช้ยังไงเขาก็ใช้อย่างนั้นตัวกันศาสตร์นะครับเรียบร้อยโอ้โหมันสวยมากๆเลยนะเจ้าตัวสีส้มเนี่ยเสียดายทำไมเขาไม่ผลิตให้ลูกค้าก็สั่งจองเยอะอยู่นะตัวมือเปิดของเขานะครับมันก็จะมีเจ้าตัว มือเปิดที่เป็นโครเมียมแล้วก็ตัวจานรองมือเปิดสัญลักษณ์ของตัว D-Max นะครับเราก็ติดให้เรียบร้อยมีสัญญาณการขโมยมาให้นะรุ่นนี้โอ้โหครบจริงๆตัวนี้นะครับก็จะมาพร้อมกับกระบะที่เป็นกระบะที่มีขนาดใหญ่เพื่อนะครับพี่น้องชาวเกษตรกรนะครับต้องไปบรรทุกผลผลิตที่ในสวนในป่าในเขานะครับพวกประกาศอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถบรรทุกต่อเที่ยวได้เยอะนะครับมันทำให้เราลดต้นทุนต่อเที่ยวนั่นเองผลกำไรจึงมากขึ้นสติ๊กเกอร์มหามงคลเดี๋ยวจะติดให้นะครับแล้วก็ไล่ฝ้ากระจกด้านหลังมีมาให้ตัวนี้นะครับก็จะเป็นไฟเบรกดวงที่สามนั่นเองมีมาให้เช่นกันนะเป็นอุปกรณ์เพื่อความปลอดภัยนะครับตัวล้อแม็กซ์ด้านหลังนะครับมันก็จะเป็นลายเดียวกับด้านหน้านั่นแหละแต่เวลาที่เราบรรทุกหนักๆเนี่ยด้านหน้ามันเป็นดิสเบรกใช่ไหมสมมติบรรทุกกระหล่ำปีเต็มรถออกจากไร่อย่างเงี้ยเจ้าตัวดรัมเบรกตัวนี้ให้การหยุดที่ไว้วางใจได้มากสุดๆมีความปลอดภัยสุดๆที่สำคัญมันดูแลรักษาง่ายอีกด้วยนะครับบรรทุกหนักขนาดไหนก็ไม่ต้องห่วงนะครับจะมีเจ้าตัวเชสซีที่มีขนาดใหญ่นะครับรองรับการบรรทุกบรรทุกได้เยอะจริงๆเลยเอาเราไปดูกันบ้างนะครับช่วงล่างของเจ้าตัว V-Cross เนี่ย ด้วยความที่มันเป็น สี่คูณสี่ ใช่ไหมการวางตำแหน่งของเพลาเนี่ยมันต้องวางไว้บนเพลานะครับเพื่อความสูงของตัวรถเวลาที่เราไปทางต่างระดับเนี่ยมันจะทำให้ท้องมันไม่คูดไปกับพื้นถนนนั่นเองโช้คอัพแก๊สมีมาให้ อันนี้เป็นช่วงล่างเดิมๆของเขาเลยนะแล้วก็ตัวนี้นะครับมาพร้อมกับเจ้าตัวยางอะไหล่ที่มีขนาดใหญ่ถึง สิบแปด นิ้วเลยทีเดียว อีกหนึ่งอย่างนะครับอาวุธเด็ดอาวุธเทพของเขาเนี่ยหลายๆท่านบอกพี่ต่ายไม่ยอมพูดเลย ก็คือเจ้า สี่คูณสี่ diff lock นะครับคือมันมี diff lock มาให้ด้วยมันควบคุมการทำงานด้วยไฟฟ้า ก็เวลาที่เจ้า diff lock มันทำงานนะครับมันจะยึดเจ้าตัวล้อหลังเนี่ยด้านซ้ายด้านขวาให้เป็นชุดเดียวกันเลยนะครับต่อให้ด้านขวามันไม่ถึงพื้น แต่ว่าด้านซ้ายมันยังยันพื้นให้อยู่ มันก็สามารถไปได้นะครับขวาหมุนเท่าไหร่ซ้ายก็หมุนเท่านั้น เรียกว่าสุดยอดจริงๆ ไฟท้ายนะครับก็มาแบบไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะ ไม่ว่าจะเป็นไฟท้ายหรือว่าไฟเบรกนะครับกันชนท้ายส่วนตัวนี้ก็มีมาให้เช่นเดียวกัน หลายๆท่านก็เรียกกันชนท้ายสอง step เออก็ว่ากันไป อันนี้ก็จะเป็นสัญลักษณ์ของเขาเจ้าตัวเกรด Z นะครับแต่เขาก็จัดอยู่ในตระกูล สี่คูณสี่ เอาให้ดูท้ายโดยรวมหล่อๆของเขานี่โอ้สีส้มนี่ดูบาดใจแบบเจียจะหนับมากๆเลยทีเดียว กล้องมองหลังมีมาให้นะครับเข้าป่าฝ่าเขาถอยเลยว่ามีต้นไม้อยู่ข้างหลังไหมกล้องมองหลังตัวนี้มันจะทำให้เราเห็นได้อย่างชัดเจนนั่นเองมาพร้อมกับเส้นกะระยะนะเอาทีนี้เดี๋ยวเราไปดูกันบ้างนะครับเจ้าตัว V-Cross สามจุดศูนย์ เกรด Z ที่เป็นแคปตัวนี้ แปดแสนแปดหมื่นสองพัน บาทเนี่ย อ่า มันจะมีอะไรกันบ้างภายในไปดูกันดีกว่าไป ไปแล้วทีนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูภายในห้องโดยสารของเขากันบ้างนะครับสำหรับเจ้าตัว V-Cross เกรด Z ตัวแคปตัวนี้นะครับราคาก็อยู่ แปดแสนแปดหมื่นสองพัน บาท อันนี้พี่ต่ายอิงราคาปัจจุบันนะส่วนลูกค้าเนี่ยไม่ได้ราคานี้แน่นอนนะครับเพราะลูกค้าจองไว้แล้วนั่นเอง คันนี้นะครับก็จะเป็นตัวประตูแคปของเขานะมันออกแบบให้เปิดได้มากถึง เก้าสิบ องศาเลยทีเดียวนะครับเปิดปิดได้สะดวกเขามีมือจับสำหรับเปิดปิดของเขาน็อตยึดนะครับก็มีให้มากถึง สอง จุดด้วยกันด้านล่างแล้วก็ด้านบนนะครับเพราะฉะนั้นเรามั่นใจในเรื่องของความแข็งแรงทนทานได้เลย ตัดมาที่บริเวณ space cab ของเขานะครับถึงมันเป็น cab แต่ว่าภายในห้องโดยสารที่เป็น cab ของมันเนี่ยออกแบบให้กว้างมากๆ ซึ่งการที่มันออกแบบได้กว้างแบบนี้นะครับมันทำให้เราใช้อรรถประโยชน์ได้เยอะไม่ว่าจะเข้าไปนั่งไปนอนเอาของไปเก็บนะครับ ขับรถไปไกลๆนะครับโอ้ยอยากนอนพักก็ได้นะครับตัวนี้มีบุนุ่มให้ด้วยเผื่อเราจะนั่งนั่นเอง แล้วก็ตัวนี้นะครับมาพร้อมกับเจ้าตัวผ้าบุหลังคาที่มันเป็นสีเทาลำโพง surround sound ก็มีมาให้เช่นเดียวกันนะครับไฟส่องสว่างก็ตรงกลางก็มีด้านหน้าก็มีทีนี้นะครับยางปูพื้นเนี่ยพี่ต่ายก็จัดการให้เรียบร้อยแล้วตัวนี้ มันจะเป็นถาดที่สามารถเก็บฝุ่นได้ดีเลยทีเดียวเพราะว่าเขาก็จะมีขอบนั่นเองทีนี้แผงประตูด้านข้างของเขาเนี่ยมันเป็นแบบไหนด้วยความที่มันเป็นสไตล์เกรด Z ถึงสายลุยก็เถอะนะครับมันก็ทิ้งความหรูหราไม่ได้บุนุ่มนะครับแล้วก็เดินด้วยด้ายสีเทาสองเส้นด้านบนด้านล่างก็เดินอีกหนึ่งเส้นโหบุนุ่มด้วยหนังสุดยอดจริงๆนะครับสวิตช์ควบคุมกระจกไฟฟ้ามันก็จะเป็นเจ้าตัวสีดำเงานั่นเองรุ่นนี้ต้องพับกระจกด้วยไฟฟ้าเท่านั้นนะครับแล้วก็ฝาถังน้ำมันเชื้อเพลิงก็จะเป็นตรงนี้นะครับเติมได้ทุกอย่างเลยที่เป็นดีเซลนะครับตั้งแต่ บี ศูนย์ ถึง บี ยี่สิบ ปรับระดับไฟหน้าเผื่อเราบรรทุกหนักๆนะครับก็ปรับตัวนี้เพื่อลดไฟลงมานั่นเอง ตัวนี้มาพร้อมกับตัวเบาะนั่งที่มีทรงสปอร์ตนะครับน่าใช้มากๆเลย แล้วก็ที่สำคัญมันมีเทคโนโลยี Coolmax นะครับลดการสะสมความร้อนส่วนพื้นของมันเนี่ยนะครับนอกจากมันหุ้มด้วยหนังให้ความสัมผัสที่นุ่มนวลมันยังมีเจ้าตัวเทคโนโลยีที่ช่วยดูดซับแรงสั่นสะเทือนที่พื้นมันอีกด้วยคือตรงนี้นั่นเองไม่พอนะครับ มันปรับระดับสูงต่ำได้มากถึง <laughs> ไม่ใช่มากถึงที่มันสามารถปรับระดับสูงต่ำได้แล้วก็เลื่อนเข้าเลื่อนออกได้ เอากุญแจนะครับ ตัวนี้มันก็จะเป็นกุญแจรีโมทมาพร้อมกับเจ้าตัว Immobilizer นะครับ ซึ่งเป็นตัวที่ลดโอกาสในการถูกโจรกรรมนั่นเอง แล้วทีนี้นะครับ ตัวพวงมาลัยของเขาเนี่ยเป็นพวงมาลัย สาม ก้านแบบสปอร์ตนะครับ แบบ multifunction หุ้มด้วยหนังนะ แล้วก็ฝั่งขวานี่มันมี cruise control ให้ โอ้ V-Cross มี cruise control ให้ไม่ธรรมดาจริงๆนะครับ ลดการเมื่อยล้าของเท้าไม่ต้องเหยียบคันเร่งตลอด แล้วก็ควบคุมจากพวงมาลัยเอาเลยนะ อันนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยนั่นเอง เวลาที่เราขับรถไปนะครับ เพิ่มเสียงลดเสียงเราไม่ต้องเอื้อมไปตรงนู้น เราก็แค่มาเพิ่มลดตรงนี้ หรือว่าใช้ฟังก์ชันตัวอื่นก็ได้นะครับ มาตรวัดแบบ Super Vision นะครับ ออกแบบให้อ่านค่าง่าย และที่สำคัญมันสามารถปรับระดับแสงได้ด้วยให้เหมาะสมกับสายตาเรานั่นเอง ตัวนี้บริเวณคอนโซลด้านหน้ามีการบุนุ่มมาให้เดินด้วยด้ายสีเทา ออกแบบให้มีความล้ำสมัยและก็เท่มากๆเลยทีเดียว ระบบความบันเทิงเนี่ย ไม่ใช่ไก่กาอาราเร่จะบอกให้ มันมีในส่วนของหน้าจอขนาดใหญ่ถึง เจ็ด นิ้วมาพร้อมกล้องมองหลังนะครับ เวลาเข้าป่าเนี่ยถอยหลังก็เห็นต้นไม้นะครับ ด้านหลังก็ทำให้เราไม่ถอยชนนั่นเอง มีเส้นกะระยะให้นะครับ รองรับสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็นตระกูล Android หรือว่าตระกูล iOS มันก็สามารถเชื่อมต่อได้นะ แล้วทีนี้นะครับแอร์ของมันเนี่ยออกแบบให้มีความล้ำสมัยหรูหรามากๆเลยทีเดียวนะครับ มาพร้อมกับ สาม ฟังก์ชันการใช้งานที่ง่าย ปรับทิศทางนะครับ พัดลมน้ำยาแอร์ คนใช้ไม่สับสนนั่นเอง แล้วก็ตัวนี้นะครับ อาวุธเด็ดของเขาก็คือการเปลี่ยนจากขับเคลื่อน สอง ล้อเป็น สี่ ล้อนะครับ ซึ่งเวลาที่เรานะครับขับรถไปนะทางปกติลาดยางนี่แหละ ไม่มีอะไร แต่ว่าโอ๊ยไปให้มันเป็นทางกรวดว่าเฮ้ยต้องการการยึดเกาะถนนที่สูงขึ้นความเร็วไม่เกินร้อยก็หมุนเลยนะครับ สักพักหนึ่งเอ้าเฮ้ยเพื่อนกำลังขนมันอยู่นะ เพื่อนตะโกนเรียกเฮ้ยมาหาหน่อย เอาต้องมันทางขรุขระนะครับ ทางต่างระดับเยอะ ใช้ความเร็วไม่ได้ต้องใช้พละกำลังนะครับ เน้นพละกำลังจอดรถก่อนเข้าเกียร์ว่างกดตัวนี้นะครับนี่แล้วก็หมุนไปด้านขวาแค่นั้นเอง เจ้าตัว สี่ แอล ตัวนี้มันก็จะพร้อมที่จะพาเราลุยไปยังป่ามันสำปะหลัง เอ้าโอ้โหล้อฝั่งขวาด้านซ้ายมันลอยนะครับ เราก็กดตัวนี้ diff lock ปุ๊บนะครับ มันเป็นไฟฟ้าหมดเลยนะ แค่นั้นมันก็จะล็อกชุดด้านหลังเป็นล้อเดียวกันต่อให้ด้านขวาลอยแกก็ลอยไปด้านซ้ายเดี๋ยวฉันจะพาแกไปเอง ส่วนตัวเกียร์นะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับเจ้าตัวเกียร์ธรรมดา รุ่นนี้นะครับไม่มีเกียร์อัตโนมัติให้เลือกมาพร้อมกับเกียร์ธรรมดา หก สปีดนะ ตัวนี้ก็เขาเรียกว่ามันจะมีการบุนุ่มด้วยหนังมาให้นะ แล้วก็ด้านล่างมันก็จะเป็น สีดำ piano black นั่นเอง โอ้โห สุดยอดจริงๆ เอาอันนี้ขออนุญาตกลับคืนนะครับ เสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กตัวนี้มันจะเป็นเจ้าตัว มอเตอร์ไฟฟ้านะครับซึ่ง อีซูซุของเราเนี่ยก็ต้องบอกว่ามีความเชี่ยวชาญในเรื่องของขับเคลื่อนสี่ล้อเป็นอย่างมากเลยเพราะว่าเราเปลี่ยนจากขับสองเป็นขับสี่ตั้งแต่ไฟฟ้าตั้งแต่ยี่สิบปีที่แล้วแล้วเราไม่ได้ใช้เกียร์ฝากเลยนะไม่รู้จะฝากใครได้เข้าเองดีกว่า <laughs> หยอกหยอกหยอกนะอันนี้ก็จะมาพร้อมกับเจ้าตัวเครื่องยนต์ที่ส่งพลังมากๆเลยต้องบอกว่าเครื่อง สามพัน ตัวนี้นะครับมันแรงตั้งแต่เกิดเลย สามพัน ซีซี หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้าตัวนี้จะเป็นตัว วี จี เอส Turbo นะครับคือเทอร์โบแปรผันนั่นแหละมันควบคุมการทำงานด้วยไฟฟ้าแม่นเร็วฉับไวตอบสนองได้ดีนะครับแล้วก็แรงบิดของมันเนี่ยมากถึง สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรโอ้โหสุดยอดจริงๆหนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้านะครับ สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรเอ้าตอนนี้ก็เดี๋ยวจะถ่ายรูปส่งมาให้ลูกค้าดูก่อนก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงรวยๆเฮงๆไม่เจ็บไม่จนเดี๋ยวพบกับพี่ต่ายใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ